อยากหมดเวรหมดกรรมกับคนเก่า ทำอย่างไรดีคะ ต่างคนต่างมีใหม่ แต่เขายังตามส่องทุกแอปอยู่เลยค่ะ เดี๋ยว มึงรู้ได้ไงว่าเขาตามส่องมึง เพราะมึงก็ตามส่องเขา หรือเขาจะตามส่องมึง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมล่ะ ที่คนอื่นส่องมึงไม่เห็นเป็นหาอะไรแต่แฟนเก่าส่องมึงจะรู้สึกเป็นจะตายขึ้นมา เขาส่องมึงจ้าเขาไม่ได้ไปคุยกับมึง เออถ้าเขาไปคุยกับมึงมาตามรังควานมึงกูจะไม่ว่าเลยนี่เขาแค่แอบส่องมึงไม่ได้เป็นอะไรเลยจ้า จะเป็นอะไรจ้าแค่ส่อง เขาแค่มองจ้า กูก็มองได้มองควายมองหมามองแมวเนี่ยกูก็มองได้ทำไมจะมองไม่ได้ กูก็ส่องไปเรื่อยแหละ กูก็เห็นมึงเป็นหมูเป็นหมาตัวหนึ่งนี่แหละ กูก็ส่องไปอย่างนั้นเองน่าเอ็นดู ขนาดฟีดเลื่อนผ่านมากูเห็นหมาโกลเด้นตัวหนึ่งกูยังส่องเลยจ้านับภาษาอะไรกับมึงทำไมกูจะไม่ส่อง กูเห็นแค่นั้นแหละ มึงจะมานั่งตีโพยตีพายอะไร เขาแค่ส่อง เขาไม่ได้มารังควานมารบกวนชีวิตมึงจ้า เขาแค่ส่องจ้า